Hi everyone, I'm นุจรีศรีสมบัติ I'm a teacher at วัดเฉลิมพระเกียรติ School. เด็กๆ คะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนุจรีอีกแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้สิ่งของต่างๆ ภายในบ้านกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Toon Club Kids.
These are some furniture in the house. Which ones would you like? These are some furniture in the house. Which ones would you like? There's a table, chair, bed, desk, cupboard, stool, couch, bench. There's a table, chair, bed, desk, cupboard, stool, couch, bench. These are some furniture in the house. Which ones would you like? These are some furniture in the house. Which ones would you like? There's a table, chair, bed, desk, cupboard, stool, couch, bench. There's a table, chair, bed, desk, cupboard, stool, couch, bench. There's a table, chair, bed, desk, cupboard, stool, couch, bench. There's a table, chair, bed, desk, cupboard, stool, couch, bench. There's a table, chair, bed, desk, cupboard, stool, couch, bench. There's a table, chair, bed, desk, cupboard, stool, couch, bench.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ร้องได้ไหมคะ ฝึกร้องบ่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูห้องที่1นะคะ ห้องแรกเลยที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ bathroom bathroom ห้องอะไรคะ ห้องอาบน้ำนะคะ มาดูกันดีกว่า คำแรกนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ shower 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 เรามาสะกดคำพร้อมๆกันนะคะ S H O W E R shower คำต่อไปนะคะ toilet toilet ออกเสียงอีกรอบนึงนะคะ toilet T O I L E T toilet เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ towel towel สะกดคำอีกรอบหนึ่งนะคะ T O W E L towel towel เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปห้องอะไรคะ kitchen kitchen ห้องครัวนะคะ คำแรกเลยค่ะ จำได้ไหมคะ คำศัพท์คำนี้คุ้นๆไหมคะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ fridge fridge สะกดคำพร้อมกันนะคะ F R I D G E fridge fridge คำต่อไปนะคะ คำว่าอะไรคะ knife knife ออกเสียงอีกรอบนึงนะคะ knife สะกดคำพร้อมกันนะคะ K N I F E knife เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไป คำว่าอะไรคะเด็กๆ teapot teapot สะกดคำพร้อมกันนะคะ T E A P O T teapot เก่งมากเลยค่ะ ห้องต่อไปค่ะเด็กๆ ห้องอะไรคะ bedroom ห้องนอนนั่นเองค่ะ ว้าว คำแรกนะคะ bed bed B E D bed เตียงนอนค่ะ คำต่อไปค่ะ pillow pillow P I L L O W pillow ต่อไปนะคะ lamp lamp สะกดคำพร้อมกันนะคะ L A M P lamp เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ จำได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยนะคะ ห้องต่อไปค่ะ living room มาที่ห้องนั่งเล่นนะคะ ภาพแรกเลย คำว่าอะไรคะ sofa sofa สะกดคำพร้อมกันนะคะ S O F A sofa เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป คำว่าอะไรคะ television television เด็กๆสะกดคำพร้อมกันนะคะ T E L E V I S I O N television เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป table table สะกดคำพร้อมกันนะคะ T A B L E table Good job ค่ะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์นะคะ สิ่งของต่างๆภายในบ้านนะคะ แล้วทำการบ้านกันค่ะ homework นะคะของคุณครูวันนี้เด็กๆ เอาดินสอ สมุดนะคะ หรือกระดาษนะคะ ขึ้นมาเลย ค่ะเด็กๆ คุณครูมีตารางให้ทั้งหมด 4 ช่องนะคะ มี bathroom bedroom living room kitchen เด็กๆ เติมคำศัพท์ที่เราเรียนกันเมื่อสักครู่นะคะ ลงไปให้ตรงกับช่องห้องต่างๆนะคะ มีทั้งหมด 4 ช่อง 4 ห้องนะคะ ทำเรียบร้อยแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งไปยังคุณครูประจำวิชานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทบทวนคำศัพท์ทำการบ้าน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Goodbye.